BPD หรือ Borderline Personality Disorder นะครับ อาการเป็นยังไง สาเหตุคืออะไร รักษายังไง หายได้ไหม ภายในคลิปเดียวนะครับ ก็ BPD นะครับ ต้องเข้าใจว่ามันคือเกิดจาก 2 ฟีเจอร์หลักๆ ที่เป็นปัญหานะครับ อย่างแรกคือตัวตนที่ไม่มั่นคง หรือ sense of self ที่ไม่มั่นคง อย่างที่ 2 ก็คือสมองของคุณเนี่ยมีการรับรู้อารมณ์ลบ แล้วก็ได้ไวแล้วก็รุนแรงกว่าคนอื่นนะครับ ตัวตนที่ไม่มั่นคงคืออะไรนะครับ อย่างแรก สมมุติผมมีตัวตนที่มั่นคงแล้วกันนะครับ สมมุติผมสอบได้คะแนนที่ไม่ดีนะครับ ผมจะไม่ให้การสอบได้คะแนนที่ไม่ดีเนี่ยมาบอกว่าผมเนี่ยไม่มีคุณค่านะครับ เพราะว่าผมก็ตั้งใจอ่านหนังสือทุกวันเลยนะครับ เป็นนักเรียนที่ดีไม่โกงข้อสอบนะครับ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะครับ เป็นเพื่อนที่ดีนะครับ ผมจะไม่ให้การสอบได้คะแนนที่ไม่ดีเนี่ยมาบอกว่าผมเนี่ยไม่มีคุณค่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวตนที่มั่นคง สมมติเรามีตัวตนที่ไม่มั่นคงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันทำให้เราเนี่ยจริงๆไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงที่โลกภายในของเราเนี่ยเราไม่รู้เราเป็นคนยังไง มันทำให้อะไรนะครับ มันทำให้เราจะเป็นคนดีไม่ดีมีคุณค่าไม่มีคุณค่าเนี่ยขึ้นกับภายนอกบอกว่าเราเป็นยังไง มันเลยทำให้เวลาเราจะเป็นคนยังไงเนี่ยขึ้นกับภายนอกเนี่ยดูแลเรายังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติแฟนดูแลเราด้วยความรักและความห่วงใย เราก็รู้สึกว่าเรารักตัวเองและเรามีคุณค่า สมมติมีแฟนเปลี่ยนไปนิดนึง งานยุ่งนิดหน่อย ไปต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้คุยกับเราเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะสงสัยว่าเอ้ย แฟนเปลี่ยนไป แฟนไม่รักเราหรือเปล่า พอแฟนไม่รักเรา เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า แล้วมันก็ทำให้เกิดความไม่มั่นคงในแง่ของความสัมพันธ์ นะครับ มันทำให้เวลาเราคบกับใครครับ มันต้องคล้ายๆ pretend to be someone ยกตัวอย่างเช่นเราคบกับแฟนคนหนึ่งช่วงคบกันแรกๆเขาชอบเล่นกีฬานี้ จริงๆเราไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่าแฟนชอบเราเลยต้องชอบตาม เพราะว่าถ้าเรากลัวว่าเขาจะไม่รักเรา ถ้าเราไม่ชอบตามเขา ถึงจุดนึงเราฝืนไปได้ 4-5 เดือนนะครับ แฟนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคุณก็ไม่ได้ชอบกีฬานี้ขนาดนั้นนี่ แฟนก็จะแบบไม่ได้ชวนคุณไปละ พอเขาไม่ได้ชวนคุณ คุณก็จะ trigger ว่าเอ้ย แฟนเปลี่ยนไป แฟนไม่รักเราหรือเปล่า เราไม่มีคุณค่าหรอ นะครับทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มั่นคงเกิดขึ้นนะครับ เวลาแฟนเปลี่ยนไปนิดนึง เรารู้สึกเราไม่มีคุณค่า เรารู้สึกว่างเปล่า เรากังวลใจมากๆนะครับ อันนี้เป็น core feature แรกก็คือรู้สึกว่าตัวตนไม่มั่นคง มันทำให้เกิดอาการของ borderline personality disorder หลาย ๆ อย่างนะครับ ตามเกณฑ์การวินิจฉัย อย่างเช่น อย่างแรกก็คือตัวตนที่ไม่มั่นคงหรือ identity disturbance นะครับ อันที่ 2 คือความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงหรือ unstable relationship อย่างที่3นะครับคือมีความกลัวว่าเขาจะทอดทิ้งเราอยู่ตลอดหรือคือ fear of abandonment ใช่ไหมครับ อย่างที่ 4 คือมีความรู้สึกว่างเปล่าหรือ chronic feeling of emptiness นะครับ อันนี้คืออย่างแรกเรื่องของตัวตนที่ไม่มั่นคง อีกอย่างที่เป็นปัญหาคนไข้ BPD เนาะก็คือเป็นการจับอารมณ์ลบที่ไวแล้วก็รุนแรงกว่าคนอื่นนะครับเราพบว่าในคนไข้ BPD มีงานวิจัยรองรับเลยว่าสมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยเล็กกว่าคนอื่น สมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมอารมณ์ทำให้เขาเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้ไม่ค่อยดีเท่าคนทั่วไป นะครับอย่างต่อไปเราพบว่าคนไข้ BPD นะครับมีการจับอารมณ์ลบผ่านสีหน้าได้ไวกว่าคนทั่วไป ในงานวิจัยเนี่ยเราพบว่าคนทั่วไปเนี่ยจะจับอารมณ์ลบทางสีหน้าได้ที่ประมาณ 82% ของการแสดงสีหน้าที่เป็นอารมณ์ลบ แต่ถ้าเป็นคนไข้ BPD เนี่ยเขาจะจับได้ไวที่ประมาณ 73% ก็คือเขาจับอารมณ์ลบผ่านสีหน้าของคนได้ไวกว่าคนทั่วไป นะครับอย่างต่อไปที่เราพบนะครับก็คือเราพบว่าคนไข้ BPD เนี่ย จะจับ สิ่งที่เข้ามาเนี่ยที่มันเป็นคล้ายๆสิ่งปกติ หรือสิ่งที่เป็นบวกเนี่ยเขาแปลความเป็นลบได้ไวกว่าคนทั่วไป ทำให้เกิดอาการนะครับก็คือว่าอารมณ์เนี่ยมันจะพุ่งเร็วโกรธก็โกรธเร็วมากปี๊ดเลยนะฮะรู้สึกผิดรู้สึกผิดมากรุนแรงเลยแล้วก็จะมีพฤติกรรมที่มันหุนหันพลันแล่นที่ตอบสนองกับอารมณ์ที่มันพุ่งเร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะสมมติคนเราปกติเจอเรื่องเรื่องนึงเนี่ยสัก10วินาทีถึงจะโกรธและจะโกรธอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง10นาทีแล้วก็หายอย่างนี้นะครับแต่คนไข้ BPD นะฮะจะโกรธตั้งแต่วินาทีแรกเลยและอาจจะโกรธเป็นวันได้เลยนะครับหรือบางคนจะโกรธเร็วลงเร็วก็ได้ นะครับมันทำให้เกิดอาการของคนไข้ BPD หลายๆอย่างที่อยู่ในเกณฑ์การวินิจฉัยนะครับ ข้อแรกก็คือ1คืออารมณ์ไม่คงที่นะครับแล้วก็อารมณ์ปี๊ดเร็วนะฮะก็จะเป็นตรงกับข้อ 6 ของเกณฑ์การวินิจฉัย Affective instability due to marked reactivity of mood นะครับ อย่างที่2นะครับก็คือมีความโกรธที่ไม่สมเหตุสมผลและควบคุมความโกรธไม่ได้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์การวินิจฉัยข้อ 8 inappropriate intense anger or difficult to control anger นะครับ เกณฑ์อีกข้อหนึ่งที่เข้าได้ก็คือมีทำอะไรที่มันเสี่ยงและหุนหันพลันแล่นนะครับก็จะเป็นข้อ 4 impulsivity นะครับและอย่างหนึ่งก็คือมีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองนะครับพฤติกรรมทำร้ายตัวเองในคนไข้ BPD ก็จะเป็นเกณฑ์การวินิจฉัยข้อ 5 recurrent suicidal behavior หรือว่า self mutilating behavior นะครับซึ่งการทำร้ายตัวเองในคนไข้ BPD เนี่ยจริงๆเป็นการจัดการอารมณ์ของเขานะครับทำให้แบบคนไข้จะบอกว่ามันรู้สึกว่างเปล่ารู้สึกแย่ภายในใจเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกทางกายเพื่อมาดึงอารมณ์ของเขานะครับถึงจะอารมณ์มันจะนิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น8ข้อนะในเกณฑ์การวินิจฉัยส่วนข้อที่9เนี่ยเรียกว่า dissociation มันคือบุคลิกวิปลาสนะครับ มันเริ่มไออาการนี้มันเกิดจากทั้ง2อย่างเลยคือตัวตนที่ไม่มั่นคงบวกกับอารมณ์ที่มันปรี๊ดเร็วพุ่งเร็วลงเร็วนะครับทั้งสองเนี่ยมันทำให้เกิดว่ามันเหมือนตัวเราเนี่ยไม่มีตัวตนแล้วก็มันเกิดการ dissociate คือแบบ เหมือนไม่มีตัวตนของตัวเองแล้วมัน dissociate ออกไปอะไรเงี้ยครับลองฟังได้ในคลิปนี้แล้วกันบุคลิกวิปลาสนะครับ ทีนี้สาเหตุของไอ้ตัวตนที่ไม่มั่นคงกับอารมณ์ลบที่มันไวมากๆเนี่ยเกิดจากอะไรนะฮะก็ต้องบอกว่าเกิดจากทั้งพันธุกรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับพันธุกรรมเนี่ยเราพบว่าถ้าคนในครอบครัวเป็น BPD หรือมีปัญหาควบคุมอารมณ์และมีความหุนหันพลันแล่น ก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้ลูกเนี่ยเป็น borderline personality disorder ได้ง่ายกว่าคนอื่น แต่ต้องบวกกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ สิ่งแวดล้อมคือเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่มีคล้ายๆ trauma หรือบาดแผลทางใจ ก็เป็นทั้งพันธุกรรมและก็สิ่งแวดล้อมรวมกันทำให้เกิด BPD ได้นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่ามันรักษาหายแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าดูตามวิจัยอันนี้นะครับ เขาพบว่าเขาตามดูคนไข้ BPD ที่ระยะ 10 ปี หลังจากรักษานะ เขาพบว่า 88% ของคนไข้เนี่ยอาการสงบนะครับ คือแปลว่ามันเป็นโรคที่รักษาหายได้เยอะนะฮะ คืออาการสงบในที่หมายถึงว่ามันอาการเนี่ยอาจจะหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้ครบเกณฑ์การวินิจฉัยโรค BPD นะครับ เราก็จะเรียกว่าอาการสงบ นะครับ ทีนี้ถามว่าการรักษาเนี่ยมีวิธีการอะไรบ้างนะ ก็การรักษามีทั้งการหลักๆจะเป็นการทำจิตบำบัดนะครับ ยาเป็นแค่การรักษาที่ตามอาการเฉยๆนะฮะจิตบำบัดของ BPD เนี่ยเราจะแนะนำเรียกว่ามีแบบมาตรฐานเลยนะ เรียกว่า Dialectical Behavioral Therapy นะหรือ DBT นะฮะมันเป็นส่วนผสมระหว่าง mindfulness บวกกับ CBT mindfulness คือการฝึกสติ CBT คือการปรับความคิดและพฤติกรรมนะครับ ลองศึกษากันได้ การฝึกสติเนี่ยช่วยในคนไข้ BPD เยอะ เพราะว่าทำให้รู้ทันอารมณ์ของตัวเอง และไม่เป็นทาสของอารมณ์ที่เกิดขึ้น นะครับมีการรักษาอื่นๆนะครับ ถ้าคนไข้มี trauma เราอาจจะทำ EMDR ก็ได้ EMDR คือการ Eye Movement Desensitized Reprocessing ก็คือเป็นการถ้ามีบาดแผลทางใจ มันจะทำให้เกิดปมบางอย่างในสมอง มันก็เป็นการไปแก้ปมพวกนั้นนะครับ ประมาณนั้นก็จะช่วยได้เหมือนกัน EMDR หรือว่าเป็นการทำบำบัด CBT เฉยๆก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นการแบบมีแฟนที่เขามั่นคงพอ ให้เรามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะครับ BPD ก็จะค่อยๆดีขึ้น นะครับ แล้วก็การรักษาด้วยยานะครับ การรักษาด้วยยาเนี่ยเราจะใช้ส่วนใหญ่จะใช้เฉพาะคนไข้ที่มีวินิจฉัยโรคร่วมอื่นๆ เช่น คนไข้เป็นซึมเศร้า เป็นวิตกกังวล เป็นไบโพล่าแล้วก็ให้ยารักษากลุ่มพวกนั้นนะครับ หรือถ้าคนไข้ไม่ได้มีโรคร่วม แต่ว่ามีอาการเยอะนะครับ เราจะมีการให้ยา เช่น มีปัญหาควบคุมอารมณ์ เราก็มีการให้ยาที่ช่วยควบคุมอารมณ์ให้ได้ มีอารมณ์เศร้าบ่อย เราอาจจะให้ยาต้านเศร้าช่วยก็ได้ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคนไข้ BPD หรือ Borderline Personality Disorder ยาวนิดนึงคลิปนี้นะครับ ก็ค่อนข้างละเอียด สรุปว่า BPD เป็นโรคที่จริงๆหายได้โอกาสหายเนี่ยสูงมากเลยนะครับ ก็ลองเข้ารับการรักษาดูนะครับ